ใช้ง่ายมากอะ่ะ แล้วก็ซื้อขวดเดียวใช้กันได้แทบทั้งบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Teatime Diary วาไรตี้ยามน้ำชา Teatime วันนี้มาแชร์หอมหนึ่งตัวในแบรนด์ niche ของ Diptyque บีได้มาเป็น แบบนี้นะคะ วันนี้เอามาแชร์ตัวหนึ่งก่อน นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ L'Ombre dans l'eau เงาในน้ำ ซึ่งตัวที่บีเอามาแชร์เป็น Eau de Toilette นะคะ น้ำหอมตัวนี้ทางแบรนด์เขาจัดอยู่ในตระกูลของ Floral แต่ถ้าถามบีจริงๆเลย มันให้ความรู้สึกว่ามันน่าจะจัดอยู่ในพวกของ Fruity Floral มากกว่า พอฉีดปุ๊บโน้ตที่เด่นจากตัว L'Ombre dans l'eau มาเลย นั่นก็คือโน้ต fruity ของ blackcurrant มาพร้อมกับความ เปรี้ยวซ่าจี๊ดจี๊ดมันให้อารมณ์เหมือนเอา blackcurrant กับยูสุมาผสมกัน ทำให้บีนึกถึงน้ำหอมของ Jo Malone ตัวหนึ่งที่ชื่อว่ายูจะกลิ่นแบบนั้นเลยคือเขียว ส้มยูสุมา แต่เขาไม่รู้ว่าเขามีส้มยูสุหรือเปล่านะที่เขาบอกในเว็บไซต์ของเขาคือมันมี blackcurrant แล้วก็มีใบ blackcurrant บูจง คือเหมือนดอกตุมๆ คิดว่าอันนั้นน่าจะทำให้มีความเปรี้ยวซ่าขึ้นมา พอ 10 นาทีผ่านไป คราวนี้เปรี้ยวซ่าเขียวๆมันเริ่มจางลง มีกลิ่นกุหลาบที่พัฒนาขึ้นมา แต่มันเป็นกุหลาบ มันไม่ได้ให้ความรู้สึกของกุหลาบฉ่ำน้ำ ในความรู้สึกดีมันให้อารมณ์ของกุหลาบแห้งมากกว่า มันคล้ายๆกับพวกคุณนึกถึงบุหงาลำไปป้าเวลาเขาทำกุหลาบอัดแห้ง มันกลิ่นกุหลาบประมาณนั้นนะคือเป็นกลิ่นกุหลาบที่เจือจางแล้วก็ติดผิวอยู่เหมือนกันนะ พอหลังจากสัก 30-60 นาทีผ่านไป สิ่งที่น่าแปลกใจคือปกติแล้วโน้ต fruity มันไม่น่าจะอยู่นานอยู่ทนขนาดนั้น แต่ L'Ombre dans l'eau ตัวนี้คือกลิ่น blackcurrant ตั้งแต่นาทีแรกจนกระทั่งนาทีสุดท้าย มันอยู่ติดทนนานมากมากจริงๆ ในขณะที่กลิ่นของกุหลาบอ่ะมันเจือจางและเบาบางมากสงสัยมันเป็นเพราะว่ามันให้อารมณ์กลิ่นกุหลาบแห้งกลิ่นมันก็เลยไม่ได้ strong ขนาดนั้น อย่างหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับตัวนี้ใส่ใบ blackcurrant เข้าไปด้วย นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่ามันทำให้มีความเขียวๆ คือมันให้ความรู้สึกเป็นน้ำหอมที่ เบาสบายสดชื่นโปร่งสะอาด ฉีดง่ายใครๆก็ฉีดได้เป็นน้ำหอม ไม่มีเพศอะคิดว่าทุกเพศทุกวัยใช้ได้หมด แล้วก็เป็นน้ำหอมที่ใช้ง่าย เหมาะกับวันสบายๆฉีดง่ายด้วยพอฉีดปุ๊บบีมันให้ความรู้สึก ย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กใสๆวัยเฟชชี่คุณนึกถึงแบบนี้นะ ให้อารมณ์และ mood เหมือน นักศึกษาปี 2 หอบหนังสือหนึ่งตั้งเข้าไปในสวนและในสวนเนี้ยข้างๆมีแบบว่ากุหลาบกำลังบานสะพรั่งเลือกนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่ผลไม้กำลังสุกงอมมันก็จะได้ความรู้สึกแบบว่าสุกหวานฉ่ำของผลไม้ที่กำลังสุกกุหลาบเบาๆโชยมาตามลมนั่งได้ที่ปุ๊บเปิดหนังสือไปมันน่าอ่านหนังสือมากเปิดไปลมโชยมาเบาๆสักพักก็เผลอหลับไป แต่พอตื่นมาอีกทีเอ้าอาทิตย์อัสดงพอดีหันกลับไปดูกองหนังสือเอ้าอ่านไปได้หน้าเดียวคือมันเป็นน้ำหอมที่ให้ความรู้สึก เบาสบายแล้วก็สบายมากในวันที่สบายชิลๆจนกระทั่งอ่านหนังสือแล้วหลับไปเลย เราว่าเป็นน้ำหอมที่ ใช้ง่ายมากอะ่ะแล้วก็ซื้อขวดเดียวใช้กันได้ทั้งบ้านนะคะเนี่ยค่ะ L'Ombre dans l'eau เงาในน้ำถ้าชอบถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์นะคะบียังมีตัวอื่นของ Diptyque อีกที่เป็น Eau de Toilette ถ้าคุณอยากรู้ว่ามีตัวไหนอีก ไปดูได้ใน IGTV ของบีนะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้บีจะทำพวกเปิด Unbox เงี้ยเผื่อจะเป็น Inspiration น้ำหอมตัวอื่นที่บีมีคุณคอมเมนต์ไว้แล้วเดี๋ยวกลับมาทำรีวิวให้ใหม่มาพบกันใหม่ที่ Teatime Diary by bee waleethong วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย